วันนี้ผมมีสูตรเมนูเครื่องดื่มนะครับทั้งอร่อยและก็ได้สุขภาพมาฝากกันด้วยกันถึง 2 สูตรนั่นก็คือ 1 สตรอเบอรี่สมูทตี้โยเกิร์ตนะครับและก็โกโก้ orange ครับผมงั้นเรามาเริ่มทำเมนูแรกกันเลยนะครับอันดับแรกเราก็จะมาทำนี้ก่อนเลยทำตัวนมผงแอนลีนแอคติฟิตนะครับผมตัวนี้ดีมากวิธีรับประทานง่ายๆเลยครับชงนะครับกับน้ำอุ่นเนี่ยน้ำประมาณ 150 ml ครับเราก็คนให้ละลายนะครับนมแอนลีนแอคติฟิตที่เราชงไว้แล้วเมื่อกี้ผมแนะนำพักให้เย็นสักนิดนึงนะครับใส่ลงไปได้เลยตัวนี้เราใช้ประมาณ 50 ml ครับใส่โยเกิร์ตรสธรรมชาตินะครับประมาณ 80 ml ครับน้ำผึ้งสักเล็กน้อยครับแต่วันนี้ผมใช้อยู่ที่ประมาณ 10 ml นะครับหลังจากนั้นคนให้เข้ากันครับผมโอเคได้แล้วอันนี้ผมพักไว้ก่อนนะครับเรามาทำส่วนที่ 2 กันนะครับส่วนที่ 2 ผมก็จะใช้หลักๆนี้เป็นเนื้อสตรอเบอรี่สดก็ได้หรือแช่แข็งก็ได้นะครับน้ำไซรัปสตรอเบอรี่เข้มข้นประมาณ 40 ml ครับนมผงแอนลีนแอคติฟิตนะครับผมที่เราชงไว้เรียบร้อยใส่ลงไปอีก 100 ml ครับและก็ตามด้วยโยเกิร์ตรสธรรมชาตินะครับอีก 15 ml ครับใส่น้ำแข็งลงไปนะครับ ปั่นได้เลย เอาล่ะโอเคนะครับแล้วผมก็จะเริ่มจัดลงแก้วเลยครับผม ตอนนี้เราได้สตรอเบอรี่สมูทตี้แบบง่ายๆนะครับเพิ่มตัวหน้าท็อปปิ้งที่เราทำเอาไว้ลงไปนะครับรสชาติของนมผงแอนลินแอคติฟิตที่แบบเข้มข้นแล้วก็ผสมกับโยเกิร์ตครับอันนี้ ปกตินะครับเวลาเราทำสตรอเบอรี่สมูทตี้โยเกิร์ตเนี่ยส่วนผสมหลักก็มักจะเป็นนมใช่ไหมครับวันนี้ผมขอปรับส่วนผสมหลักสักนิดนึงนะครับมาเป็นนมผงแอนลินแอคติฟิตครับซึ่งให้แคลเซียมที่สูงนะครับผมมีโปรตีนนะครับมีคอลลาเจนด้วยนะครับเหมาะสำหรับสายที่ต้องการ active และก็ดูแลสุขภาพไปพร้อมๆกันเลยครับเมนูที่2นะครับผมโกโก้ orange ก็จะมีส่วนผสมของผงโกโก้ครับสามารถหาซื้อได้ทั่วไปเลยนะครับประมาณ 2 ช้อนโต๊ะครับนมผงแอลินโกนะครับอันนี้ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะครับผมและก็คนให้เข้ากันก่อนและก็ใส่น้ำอุ่นลงไปนะครับประมาณ 60 ml ครับตอนนี้ผมได้ส่วนแรกแล้วนะครับผมส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นน้ำส้มแอลินโกนะครับเวลาชงเนี่ยจะใช้น้ำประมาณ 170 ml นะครับกับตัวนมผงแอลินโกเนี่ยประมาณ 4 ช้อนนะครับใส่ลงไปนะครับตอนที่น้ำอุ่นๆนะครับผมคนจนเข้ากันแล้วนะครับพักเอาไว้ตอนนี้เราได้ทั้งหมด 3 ส่วนแบบนี้ครับ จากชั้นแรกผมจะใส่ตัวแอนลีนลงไปก่อนนะครับและก็ตามด้วยโกโก้ครับ โอเค แล้วเราก็จะปิดท้ายด้วยน้ำส้มนะครับนี่เลย นมผงแอนลินโกนะครับนอกจากจะอร่อยแล้วนะครับยังมีวิตามิน B12 สูงนะครับผมครับช่วยบำรุงสมองนะครับแล้วคุณผู้ชมนะครับอย่าลืมลองเอานมผงแอนลีนนะครับไปสร้างเป็นเครื่องดื่มในสไตล์ของคุณนะครับที่ทั้งอร่อยและก็ได้สุขภาพด้วยเพราะว่าการดูแลสุขภาพนั้นเริ่มได้เลยไม่ต้องรอนะครับผม